สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะอาจารย์มิกจะมาทำรายการ Samkok Insight ก็จะเจาะลึก Insight จริงๆครับเกี่ยวข้องกับการถอดรหัสความสำเร็จของโจโฉหรือว่าเฉาเฉาเนี่ยนะฮะ เวลาเราพูดถึงโจโฉหรือเฉาเฉาเนี่ยท่านผู้ชมนึกถึงอะไรครับ นึกถึงชายที่มีรูปร่างสันทัดจิตใจห้าวหาญมีความกล้าหาญไม่เกรงกลัวต่อความยากลำบากแต่ก็เป็นคนที่เจ้าเล่ห์เพทุบายเป็นอย่างมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชมครับ แหมท่านผู้ชมครับผู้ชายคนนี้เขามีกลเม็ดเด็ดพรายแล้วก็มีหลายต่อหลายอย่างที่เราสามารถที่จะเรียนรู้ว่าอะไรคือมูลเหตุแห่งความสำเร็จของชีวิตของเขาเนี่ยนะจากเล็กจนโตชีวิตของโจโฉนั่นก็เปรียบได้กับ roller coaster นะครับภาษาอังกฤษนะฮะเราใช้คำว่า roller coaster หรือว่ารถไฟเหาะตีลังกา มันตีลังกาจริงๆครับเพราะว่านับตั้งแต่วัยเด็กเขาเติบโตมาในครอบครัวของขันทีฮะ หลายคนก็สงสัยว่าอาจารย์ โจโฉเนี่ยไปเป็นหลานขันทีได้อย่างไรก็ขันทีเนี่ยไม่มีลูกไม่ใช่หรือนะฮะก็ก็พูดก็ถูกนะครับแต่ก็ไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าจะบอกว่าขันทีมีลูกไม่ได้ก็คงจะไม่ใช่นะฮะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหตุผลก็เพราะว่าในยุคสมัยก่อนเนี่ยปู่โจโฉนี่เขาเป็นพวกบิ๊กบิ๊กมากเลยครับ บิ๊กบิ๊กในที่นี้ก็คือว่าเขาเป็นคนที่สามารถกุมอำนาจในราชสำนักได้สามารถที่จะชักใยองค์ฮ่องเต้ได้จึงเป็นคนแรกนะเป็นคนแรกที่กำหนดนโยบายว่าขันทีให้สามารถรับบุตรบุญธรรมได้ คำถามที่สำคัญต่อไปก็คือว่าแล้วขันทีเนี่ยไปรับบุตรบุญธรรมทำเพื่อ <laughs> ทำไมขันทีจะต้องรับบุตรบุญธรรมด้วย ก็ต้องบอกอย่างนี้ฮะว่าในสมัยก่อนเนี่ยพวกขันทีเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งโจเตงซึ่งเป็นปู่ของโจโฉเนี่ยเขาเป็นคนที่มีอำนาจมากแล้วก็สามารถแต่งตั้งโยกย้ายอะไรได้เยอะแยะมากมายแล้วสมัยก่อนเนี่ยนะครับเวลาเขาจะแต่งตั้งโยกย้ายโดยพวกขันทีเนี่ยก็จะมีการรับสวยรับสินบนมีการซื้อขายตำแหน่งนั่นก็เลยเป็นส่วนหนึ่งของรายได้นะครับนอกระบบของปู่โจโฉที่ได้รายได้จากตรงนั้น แล้วก็เก็บหอมรอมริบอย่าไปเรียกว่าเก็บหอมรอมริบดีกว่าเรียกว่ามันท่วมท้นครับมีสมบัติเยอะแยะมากมายแก้วแหวนเงินทองเข็มขัดหยกไข่มุกแล้วก็พวกม้าพวกอะไรผมว่าเยอะแยะมากเลยทีเดียวแล้วครับ ทีนี้เนี่ยพอมีสมบัติเยอะเนี่ยปัญหาของคนรวยเขาเรียกว่า happy problem ฮะปัญหาคนรวยคืออะไรครับคือไม่มีทายาทแล้วก็ไม่มีใครที่จะรับสมบัติต่อไปนะฮะมันก็เจ็บปวดหัวใจว่าแล้วสมบัติพวกนี้จะไปไหนจะไปตกอยู่ในมือคนที่ตัวเองไม่ชอบหรือเปล่าก็ต้องมีทายาทขึ้นมาเพราะฉะนั้นทายาทของขันทีสมัยก่อนเนี่ยนะฮะในสมัยราชวงศ์ฮั่นตะวันออกตอนปลายเนี่ยก็เรียกว่าอู้ฟู่แล้วครับ โจเตงนั้นก็ไปสอดแสวงหาว่าเอ๊ะใครกันนะที่เหมาะจะมาเป็นลูกบุญธรรมของโจเตงเสาะไปเสาะมาก็เอ้าไปเจอคนหนึ่งมีแซ่นะครับว่าแฮหัวครับ คือผมไม่แน่ใจว่าพ่อโจโฉเนี่ยตอนที่แซ่แฮหัวเนี่ยเขาชื่ออะไรถ้าเราเดาก็น่าจะเป็นแฮหัวโกเพราะว่าต่อมาชื่อว่าโจโกก็ไปรับโจโกนี่แหละครับมาเป็นบุตรบุญธรรมเป็นเด็กดีก็ส่งให้เข้ารับราชการอะไรต่อไป โจโกผู้นี้ก็แต่งงานออกเรือนทำงานทำการแล้วก็มีลูกชายครับชื่อว่าโจโฉโจโฉหรืออาหมานเนี่ยเป็นเด็กที่เกเรเป็นเด็กฉลาดแต่ว่าเกเรเรียกว่าในตัวของโจโฉนั้นมีเลือดของความเจ้าเล่ห์ความกล้าหาญและความห้าวหาญอยู่ในคราวเดียวกันครับเพราะฉะนั้นเมื่อเติบโตมาเนี่ยอย่างที่ผมได้เรียนกับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังไปแล้วว่าโจโฉนั้นเป็นคนที่มีความน่าสนใจในชีวิตของเขาที่เปรียบเสมือนกับ roller coaster หรือรถไฟเหาะตีลังกาตอนเด็กปู่เป็นใหญ่ก็สูงส่งมากเลยทีเดียวต่อมาปู่ถูกโค่นอำนาจโดยคณะสิบขันทีก็ตกต่ำแล้วกลับมาเป็นขุนนางก็กลางๆต่อไปก็เติบโตนะฮะไปเป็นสมุหนายกขึ้นไปเป็นถึงวุยอ๋องแล้วหลังจากนั้นก็ลาโลกไปเรียกว่าชีวิตนั้นขึ้นสุดลงสุดแล้วก็ขึ้นไปสุดอีกหนึ่งครั้งไม่ธรรมดาก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้แหละครับที่จะมาคุยกันว่าเราจะมาถอดรหัสความสำเร็จของโจโฉผู้นี้ว่าอะไรบ้างที่เป็นมูลเหตุแห่งความสำเร็จของโจโฉครับ ซึ่งถ้าเรามาวิเคราะห์กันให้ดีเนี่ยนะฮะสิ่งแรกที่ผมนึกถึงได้ว่าอะไรที่เป็นความสำเร็จของโจโฉเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรบ้างก็คือการใช้คนครับโจโฉนั้นเป็นคนที่เลือกใช้คนเก่งมากๆเลยทีเดียวครับถ้าท่านทำงานอยู่ในที่ทำงานเนี่ยถ้าลองสังเกตดูนะฮะบางคนเนี่ยใช้คนไม่เป็นครับถ้าท่านเป็นนักบริหารนะฮะแล้วท่านไม่สามารถที่จะใช้คนได้ท่านเองนะครับจะต้องทำแทนลูกน้องครับซึ่งนั่นหมายความว่าลูกน้องกลายเป็นฟรีไรเดอร์หรือเรียกว่าเอาเปรียบท่านโดยทันทีแล้วครับถ้าท่านไม่สามารถที่จะทำอย่างไรก็ได้ล่ะที่จะ convince หรือว่าจูงใจให้ลูกน้องของท่านเนี่ยทำในสิ่งที่เป็นภารกิจที่เขาจะต้องทำตาม job description แล้วก็อาจจะมีพวกภารกิจแทรกซ้อนเข้ามาเป็นโครงการอะไรต่างๆเนี่ยแล้วสั่งไม่ได้นะเรียบร้อยนะครับแต่โจโฉทำได้ครับคำถามที่สำคัญก็คือว่าเอาล่ะเราจะมาเรียนรู้นะในคลิปนี้นะครับจากโจโฉว่าโจโฉทำอย่างไรที่สามารถใช้คนได้มันมีคำกล่าวคำหนึ่งของโจโฉที่บอกว่าถ้าไม่สามารถปกครองคนได้ก็คงไม่สามารถที่จะบริหารงานได้คำพูดนี้มันลึกซึ้งมากครับ เหตุผลก็เพราะว่าการบริหารงานนั้นก็คือการใช้คนให้ทำในสิ่งที่ผู้บังคับบัญชาเนี่ยบริหารนะต้องการให้ทำพูดง่ายๆคือว่าเป็นการ harness นะครับภาษาอังกฤษก็สอนภาษาอังกฤษไปด้วยแล้วกันครับ harness นะฮะ H A R N E S S harness ก็ถ้าเป็นภาษาการขี่ม้าก็คือการคล้ายๆการกุมบังเหียนนะการควบคุมการ manage ถ้าจะ harness หรือ manage นะฮะควบคุมผู้คนได้เนี่ยโจโฉบอกว่าต้องปกครองคนให้ได้ก่อนครับเพราะฉะนั้นมันมีความแตกต่างกันระหว่างคำว่าการบริหารกับการปกครองการบริหารคือการใช้ทรัพยากรนะครับงบประมาณคนเครื่องมือเครื่องไม้อะไรต่างๆเนี่ยให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดให้มันสำเร็จตามภารกิจที่กำหนดเอาไว้ตามนโยบายตามเป้าหมายเป้าประสงค์อะไรก็แล้วแต่แต่ถ้าไม่สามารถปกครองได้แล้วไซเนี่ยไม่มีทางแล้วครับลูกน้องขึ้นหัวเลยนะครับแต่โจโฉไม่มีใครกล้าขึ้นหัวเพราะอะไรครับเพราะว่าเป็นผู้ปกครองที่เก่งมากการปกครองคือการใช้จิตวิทยาในการควบคุมไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการสร้างความกลัวหรือความโลภโจโฉ สามารถช่วงใช้สิ่งนี้ได้เป็นอย่างดีคำถามลึกเข้าไปอีกครับ deep question นะฮะ deep question คำถามที่ลึกซึ้งเข้าไปอีกก็คือว่าแล้วโจโฉทำอย่างไรกันเล่าที่สามารถที่จะควบคุมนะความกลัวและความโลภของลูกน้องได้ผมก็ไปถอดรหัสนะฮะพยายามคิดครุ่นคิดอย่างเรียกว่าคิดซ้ายคิดขวาตลบนะฮะบนบนล่างล่างซ้ายขวาซ้ายขวาอะไรเนี่ยนะประมาณนี้ก็พยายามคิดอยู่ออกมาเป็นสูตรว่าเอ๊ะโจโฉใช้วิธีการเข้าใจสัญชาตญาณของมนุษย์ครับนี่คือความล้ำลึกของชายที่ชื่อว่าโจโฉเขาเป็นคนที่มีความสามารถในการเข้าใจ instinct สัญชาตญาณของลูกน้องแต่ละคนผู้ใต้บังคับบัญชาแต่ละคนเพราะฉะนั้นการเข้าใจสัญชาตญาณเนี่ยมันเหนือกว่าการเข้าใจตำรานะฮะคือตำราเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีเบื้องต้นเป็นทฤษฎีก็ต้องรู้ก่อนว่าบริหารคนต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าปกครองคนต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแต่โจโฉนั้น customize นะฮะเข้าไปอีกว่าทดสอบซิว่าแบบไหนที่ลูกน้องคนนี้เนี่ยแพ้ทาง สมัยก่อนเขาบอกงูเหลือมกับเชือกกล้วยนะครับบางทีเคยเจอคน <laughs> เอาเชือกกล้วยโยนไปงูเหลือมไม่กลัวนี่ก็คนละเรื่องกันแต่ว่ามันต้องเข้าใจก่อนว่าลางเนื้อชอบลางยาบางคนก็ชอบบางอย่างบางคนก็กลัวบางสิ่งบางคนก็แพ้ทางบางอย่างต้องรู้ก่อนว่าคนนั้นแพ้ทางอะไรนะแพ้ทางเนี่ยไม่ได้แปลว่าไปข่มเหงทำร้ายอะไรใครนะครับแต่รู้ว่าใครเนี่ยชอบอะไรอดไม่ได้นะโลภเรื่องอะไรกลัวเรื่องอะไรและโจโฉก็พยายามศึกษาลูกน้องแต่ละคนว่ากลัวอะไรบ้างนะแล้วก็โลภอะไรบ้างใช้สิ่งเหล่านี้เล่นกับสัญชาตญาณเพราะว่ามันอยู่ภายใต้เรียกว่ามนุษย์เราเนี่ยนะครับ subconscious เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการตัดสินใจเก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ซะด้วยซ้ำเขาใช้ตรงนี้ครับ harness หรือกุมบังเหียนควบคุม manage อารมณ์ความรู้สึกเบื้องลึกเรียกว่าถ้าเป็นสมองก็เป็น limbic brain หรือว่า reptilian brain นะฮะไม่ได้ใช้ neocortex คือควบคุมจากสัญชาตญาณชักใหญ่จากสัญชาตญาณแม้ว่ารู้ว่าทำก็ทำอะไรไม่ได้นะแม้ว่าลูกน้องเนี่ยจะรู้ว่าโจโฉเนี่ยใช้จิตวิทยาขั้นสูงแต่การรู้แบบนั้นมันอดทนไม่ได้ท่านเคยสังเกตดูไหมครับบางท่านเนี่ยนะบางเรื่องเนี่ยนะถึงจะรู้ว่าไม่ควรแต่ก็ยังพลาดไปทำอันนี้คือสิ่งที่มันควบคุมไม่ได้เพราะว่ามันเหมือนว่าสัญชาตญาณเนี่ยมันควบคุมตัวเราอยู่โจโฉสามารถช่วงใช้สิ่งนั้นได้เลือกใช้คนตามสัญชาตญาณของแต่ละคนนะ แล้วการใช้คนของโจโฉด้วยวิธีการเนี้ยมันก็ไม่จำเป็นหรอกครับที่จะต้องมีลูกน้องที่เขาชอบไม่ว่าลูกน้องคนนั้นเนี่ยจะเป็นคนที่โจโฉชอบหรือว่าเป็นคนที่โจโฉไม่ชอบก็ตามเนี่ยแต่โจโฉก็สามารถที่จะควบคุมได้นะฮะไม่เอาความเห็นส่วนตัวมาเกี่ยวเพราะอะไรครับไม่ว่าจะเป็นคนที่ตัวเองนั้นถูกชะตาหรือไม่ถูกชะตาสุดท้ายก็แพ้ทางโจโฉ นี่คือรหัสความสำเร็จแรกเลยครับการเลือกใช้คนตามสัญชาตญาณของแต่ละคนมิใช่การใช้คนจากการถูกชะตาคนนี้ถูกชะตาดูท่าทางเป็นเด็กดีใช้ได้ไม่ครับใช้ได้หมดไม่ว่าจะเป็นเด็กดีหรือสัตว์ร้ายโจโฉ สามารถกุมบังเหียนควบคุมได้ทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งปวงเลยทีเดียวครับน่าสนใจเป็นอย่างมากนะฮะ ในสามก๊กนี่ก็ยังมีอีกหลายคนเดี๋ยวมีโอกาสก็คงจะมาเล่าให้ฟังนะมาวิเคราะห์ให้ฟัง เพราะฉะนั้นหาฟังที่ไหนยากนะครับผมเรียนท่านผู้ชมเลยว่าถ้าเพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมอย่าลืมกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับพิมพ์คอมเมนต์กันมาเพราะว่าผมเชื่อว่าเรื่องที่ผมพูดเนี่ยท่านจะหาฟังที่อื่นได้ยากแล้วทีเดียวละครับหรืออาจจะไม่มีด้วยซ้ำนะครับแหมก็มาต่อกันในข้อที่สองนะฮะว่ารหัสของโจโฉเนี่ยเรามาถอดกันว่าความสำเร็จมันเกิดขึ้นได้จากอะไรนะฮะถึงมีชีวิตที่ประสบความสำเร็จระดับสูงเป็นหนึ่งในสามสุดยอดผู้นำของสามก๊กได้ข้อสองครับโจโฉเนี่ยเป็นคนที่ลงมือทำนะศึกษาตำราพิชัยสงครามเนี่ยครบทุกเล่มครับโจโฉอ่านหมดนะครับครบทุกเล่มแต่แค่อ่านไม่พอต้อง observe นะผมชอบหลักการหนึ่งในการประเมินสถานการณ์เรียกว่า อูด้า หลักการ อูด้า ลูป นะครับก็ Colonel Boy นะครับของซึ่งเป็น เข้าใจว่าเป็น ยู เอส Air Force นะฮะเป็นนายทหารนะครับที่เป็นระดับนาวาอากาศเอกของสหรัฐอเมริกา ขับเครื่องบินรบแล้วก็ดูว่าเอ๊ะตกลงแล้วเนี่ยในการควบคุมเครื่องบินรบในการต่อสู้เนี่ยมันมีหลักการอะไรเขาเรียกหลักการว่า อูด้า ลูป ครับ อูด้า เป็นตัวย่อนะฮะมาจาก โอ โอ ดี เอ นะฮะแล้วก็ ลูป คือวนไปวนไปแล้วครับ ลูป ก็คือวนไปวนไป อูด้า โอ โอ ดี เอ นะฮะ O ตัวแรกเนี่ยมาจากคำว่า observe นะฮะ O B S E R V E นะ observe ที่แปลว่าการสังเกตการ O ตัวที่สองมาจากคำว่า orient นะฮะ O R I E N T orient ก็พยายามทำความเข้าใจสภาพ นะฮะเรียกว่าวิเคราะห์สังเคราะห์ออกมาเป็นตัว D ก็คือ decision making และตัว A ก็คือ action คือการลงมือทำนะครับวนแบบนี้ไปเรื่อยๆไอ้ประสบการณ์ของโจโฉเนี่ยมันทั้ง observe orient decide action นะมาอย่างมากมายจนกระทั่งตกผลึกออกมาว่าสถานการณ์ไหนควรทำอะไรประสบการณ์ของโจโฉทำให้โจโฉนั้นล่วงรู้ว่าอันไหนเอาอยู่อันไหนเอาไม่อยู่นะฮะไอ้นี่สำคัญคือการเรียนอ่านตำราพิชัยสงครามเนี่ยทุกคนก็อ่านเล่มเดียวกันหมดนั่นแหละแต่ก็ไม่แน่นะครับบางคนก็ไม่ค่อยชอบอ่านนะครับแต่ว่าถ้าในระดับ Playmaker เนี่ยเขาต้องอ่านหมดแหละนะครับในปัจจุบันก็มีหลายเล่มนะครับนิโคโลแมคคิเวลลี่ตำราพิชัยสงครามซุนวูนะฮะหลักการทางการตลาดถ้าสมมุติว่าเป็นเรื่องของการค้าและพาณิชย์อะไรก็แล้วแต่เพราะนั้นไอ้ตำราพวกนี้เราก็ต้องอ่านนะอ่านเพื่อให้เราเข้าใจสภาพบริบททั้งหมดทั้งปวงก่อนว่าฉากการรบในสมรภูมิเนี่ยเขามีรถรามาช้างเครื่องมือมีเทคนิคอะไรอย่างไรแต่สุดท้ายครับจะต้องเอามาทดสอบในชีวิตการปฏิบัติหน้าที่จริงการบริหารงานจริงการทำงานจริง มันใช้ได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงานการเอาชนะคู่แข่งการเอาชนะใจเพื่อนร่วมงานหรือแม้กระทั่งชีวิตส่วนตัวความรู้คู่ประสบการณ์ประสบการณ์ทำให้รู้ว่าอันไหนเอาอยู่อันไหนเอาไม่อยู่โจโฉรู้ครับเพราะฉะนั้นเมื่อสิ่งเหล่านี้มันอยู่ในกายาของโจโฉมันอยู่ในสมองมันอยู่ใน ระดับอนูเลยทีเดียวนะฮะของโจโฉเนี่ยเพราะฉะนั้นเวลาเขาทำอะไรเนี่ยนะฮะมัน flow ไปหมดเลย มันออกมาเหมือนกับเขารู้ได้อย่างไรแต่จริงๆเหมือนดาวน์โหลดเข้าไปดาวน์โหลดเข้าไปถ้าสมมติสมองมนุษย์เป็น เอ ไอ เงี้ยที่ ไม่ว่าใครเป็นคนสร้างขึ้นมาก็แล้วแต่ มันอยู่ในส่วนลึกเลยเพราะนั้นเวลาเจอสถานการณ์ฉุกเฉินเนี่ยสัญชาตญาณเนี่ยมันออกมาแต่จริงๆมันมีเบสหรือว่ามีรากฐานมาจากทั้งความรู้ประสบการณ์ที่ผ่านมาอย่างโชคโชนเพราะฉะนั้นคนแบบนี้ต้องเป็นคนเป็นไงครับท่านผู้ชมครับต้องเป็นคนกล้าใช่ไหมฮะเป็นคนที่ไม่กลัวแล้วก็ลงมือทำเองไม่หลีกหนีเผชิญหน้าถึงจะซ่าออกนะฮะถ้าไม่เคยเผชิญหน้าก็จะซ่าไม่ออกเพราะว่าก็กลัวนะครับไอการเรียนรู้เนี่ยมันยากแล้วแต่สิ่งที่ยากกว่าก็คือความกล้าหาญที่จะลงมือทำและการลงมือทำมากๆล้มลุกคลุกคลานการล้มล้มไปข้างหน้าล้มเพื่อที่จะลุกและวิ่งได้อย่างรวดเร็วในอนาคตนี่คือโจโฉครับเป็นคนที่ไม่กลัวแล้วก็ทำให้มีประสบการณ์ที่สูงมากเป็นรหัสข้อที่สองที่เราสามารถถอดออกมาได้จากความสำเร็จของโจโฉ ซึ่งสามารถเอามาใช้ได้เป็นอย่างดีไม่ว่าจะยุคไหนสมัยไหนจะผ่านมา หนึ่งพันแปดร้อย ปีโดยประมาณอะไรก็แล้วแต่เนี่ยวันนี้มนุษย์ก็คือมนุษย์โดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศไทยนะครับคนไทยของเรามีเชื้อสายเอเชียเยอะแยะมากมายเชื้อสายจีนเชื้อสายอะไรก็แล้วแต่สิ่งนี้มันแทบจะไม่เปลี่ยนเลยนะครับถ้าเราพิจารณาและวิเคราะห์ให้ดีท่านผู้ชมเห็นด้วยไหมครับถ้าเห็นด้วยกดไลค์ให้ด้วยนะฮะ เอาละครับก็มาถึงรหัสข้อที่สามแล้ว รหัสข้อที่สามคืออะไรล่ะก็คือชัดเจนเลยครับว่าโจโฉนั้นเป็นคนที่มีความอดทนไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคอันนี้เป็นคุณสมบัติที่สำคัญของคนที่ต้องการความสำเร็จนะครับคือเก่งไม่กลัวกลัวคนกล้านะกล้าไม่กลัวกลัวคนทนทนไม่กลัวกลัวคนไม่ถอดใจ นะโจโฉไม่ถอดใจครับเขาไม่ได้ชนะตลอดนะฮะเขาว่าเป็นอันตรายมากในยุคนี้สมัยนี้ผมผมเห็นหลายต่อหลายคนนะครับที่เป็นคนที่พลาดไม่ได้แปลว่าอะไรครับคือการล้มเนี่ยมันดูเป็น the end of the world อันตรายมากนะครับอันนี้ต้องต้องบอกกันว่าคนเราเนี่ยความสำเร็จเป็นเรื่องที่ดี ความล้มเหลวก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะว่าโลกนี้มันเป็นการแข่งขันการที่เราพ่ายแพ้บ้างไม่สำเร็จบ้างมันไม่ได้แปลว่าเราไม่ได้เก่งเท่าคนอื่นนะครับแต่ว่าจังหวะเวลาอาจจะไม่ได้ถูกที่ถูกทางสำหรับเราเพราะฉะนั้นเนี่ยโจโฉรู้เรื่องนี้เป็นอย่างดีฮะผมบอกเลยครับท่านผู้ชมครับเขาไม่ถอดใจนะฮะแม้ว่าจะมีการพ่ายแพ้อย่างหนักอ่ะเอาง่ายๆยกตัวอย่างทุกคนเห็นชัดเลยก็คือศึกที่ผาแดงหรือที่ตำบลเซ็กเพกศึกที่ผาแดงหรือที่ตำบลเซ็กเพกเนี่ยโจโฉ กรีธาทัพมานับร้อยหมื่น บุกลงใต้นะครับเขมือบกลืนกินไม่ว่าจะเป็นดินแดนเกงจิ๋วเมืองบริวารทั้งเก้าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ลูกชายของเล่าเปียวนะตอนนั้นเล่าเปียวได้ลาโลกไปแล้วลูกชายของเล่าเปียวอย่างเล่าจ๋องรวมถึงคุณแม่ของเขานะคือชัววูหยินนะตระกูลชัวก็ถือได้ว่าสืบเชื้อสายมาจากสมุหกลาโหมของราชวงศ์ฮั่นมาก่อน แล้วก็มีชัวมอครับซึ่งเป็นแม่ทัพใหญ่ก็เป็นพี่น้องกันนั่นแหละนะฮะของ ชัวฮูหยิน ชัวมอนี่เก่งมากนะฮะรบทางน้ำเนี่ยไม่ธรรมดาผงาดออกมานี่เรียกว่าศัตรูก็ต้องเรียกได้ว่างิดไปเลยทีเดียว ปรากฏว่าพอโจโฉกรีธาทัพมานับร้อยหมื่นเครื่องมือกลืนกินเมืองอ้วนเซียซินเอียซงหยงก็ยอมแพ้กันพอยกมาถึงเกงจิ๋วเนี่ยศูนย์กลางอำนาจของแคว้นเกงจิ๋วที่ปกครองทั้งเก้าหัวเมืองอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะเปิดประตูยอมแพ้ครับมอบตราเจ้าเมืองไม่เอาแล้วนะโจโฉมาบอกไม่สู้แล้วพี่มาขนาดนี้น้องก็คงจะไม่ไหวแต่ยอมแพ้ไปยอมแพ้มาครับทั้งตัวของเล่าจ่องเนี่ยนะซึ่งเป็นเจ้าเมืองนะครับวัยเยาว์แล้วก็คุณแม่ของเขาอย่างชัวฮูหยินที่สามีนั้นได้ล่วงลับไปแล้วคือเล่าเปียวเนี่ยนะถูกสังหารระหว่างทางที่ถูกส่งกลับไปที่ฮูโต เรียกว่าใหญ่โตมากครับโจโฉมานี่ใครๆก็กลัวทั้งนั้นแหละชัวมอนี่ยอมศิโรราบนะครับขนาดพี่สาวตัวเองนั้นโดนจัดการจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจหลานแท้ๆก็ถูกจัดการจนต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจแต่ก็ยังไปยอมเป็นข้ารับใช้ของโจโฉนะไปเป็นแม่ทัพเรือให้โจโฉทั้งชัวมอและเตียวอุ่นทีนี้การรบเนี่ยแน่นอนว่าโจโฉต้องการที่จะยึดดินแดนกังตังซึ่งซุนกวนจิวยี่นะปกครองอยู่โดยได้รับความช่วยเหลือนะครับจากขวงเบ้งและเล่าปี่เนี่ยนะการต่อสู้ในระยะแรกเนี่ยก็ดูเหมือนว่าโจโฉจะมีท่าทางที่ทะมัดทะแมงนะฮะกองทัพเขาก็ค่อนข้างเก่งมากเลยทีเดียวแต่สุดท้ายเนี่ยด้วยแผนการต่างๆของทั้งอาจารย์บางทองที่ไปวางยาไว้นะครับบอกว่ากลห่วงโซ่สัมพันธ์เนี่ยนะมันก็ต้องมามันก็ต้องมีแล้วก็มีแผนของ Double Agent <laughs> เดี๋ยวนี้ก็เรียก Double Agent ก็คือเอาความเท็จหรือว่า Fake News เนี่ยฝากสายลับกลับมาโดยที่ไม่รู้ตัวก็เลยกลายเป็น Double Agent โดยที่ไม่รู้ตัวนะฮะนั่นก็คือเจียวก้านซึ่งเป็นหนึ่งในขุนนางฝ่ายบุญของโจโฉเนี่ยข้ามน้ำไปเพราะเข้าใจไปว่าจิวยี่ซึ่งเป็น คนบ้านเดียวกันนะฮะรู้จักกันตั้งแต่เด็กเนี่ยอาจจะเชื่อในสิ่งที่ตัวเองพูดก็ได้ปรากฏว่าจิวยี่เนี่ย ใส่ข้อความที่อันเป็นเท็จนะนำเข้าสู่ระบบความคิดของเจียวก้านแล้วก็เอามาส่งให้โจโฉเสียนี่ทำให้โจโฉเข้าใจผิดคิดว่าชัวมอกับเตียวอุ่นซึ่งเป็นแม่ทัพเรือเนี่ยของตัวเองจากเกงจิ๋วเนี่ยนะฮะคือไปยึดเกงจิ๋วมาได้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็ไปเอาชัวมอกับเตียวอุ่นเนี่ยมาเป็นลูกน้องเอามาใช้งานปรากฏจิวยี่ฮะก็คือแม่ทัพฝ่ายของกังตังเนี่ยส่งข้อความอันเป็นเท็จนำข้อความอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบสมองนะของเจียวก้านเอามาบอกโจโฉโจโฉไม่ทันคิดบุมบามครับสั่งประหารชีวิตจนชัวมอและเตียวอุ่นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจไอเนี่ยครับท่านผู้ชมครับเป็นส่วนหนึ่งของจุดของความพ่ายแพ้การศึกการสงครามเนี่ยเขาดูกันที่แม่ทัพว่าแม่ทัพคนไหนที่เก่งที่มีความรู้มีความสามารถนั่นคือหลักชัยที่สำคัญเป็นหลักชัยที่สำคัญของการรบเลยทีเดียวนะฮะหลักการพิชัยสงครามก็ได้กล่าวเอาไว้ให้ดูแม่ทัพดูสภาพอากาศดูผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่ปรากฏแม่ทัพเรือได้เสียไปแล้วแต่โจโฉเนี่ยเขาเป็น ทหารบกครับไม่เชี่ยวชาญในการรบทางน้ำเพราะว่าแม่น้ำแยงซีถ้าท่านไปดูนะฮะในยุคปัจจุบันเนี่ยโอ้โหไหลเชี่ยวมากครับทั้งกว้างทั้งใหญ่ทั้งยาวทั้งไหลเชี่ยวมันรุนแรงมากแล้วถ้าทหารบกมาเนี่ยไม่ได้มีความเชี่ยวชาญคือคือเอาเป็นว่ารบได้แหละครับนะต่อให้ฝึกยังไงก็รบได้แต่การรบเนี่ยมันเป็นการแข่งขันกันสองฝ่าย อีกฝ่ายหนึ่งเขาเหนือกว่ามากเนี่ยแม้ว่าจะฝึกมาเก่งแค่ค่าเฉลี่ยนะแต่เจออีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยพีคเลยพีคในพีคสามารถที่จะเอาชนะได้ปราบจนกระทั่งจมบาดาลไปเลยทีเดียวแล้วครับเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วเนี่ยด้วยลมตะวันออกด้วยอะไรต่างๆที่เป็นแผนการของอุยกายที่ยอมที่จะทนเจ็บตัวนะฮะไปเป็นไส้ศึกไปอะไรต่างๆก็แล้วแต่นำไฟไปครอกจนกระทั่งครับผาแดงนั้นจะต้องลุกโชนไปด้วยสีแดงจริงๆครับเพราะว่าไฟเนี่ยมันท่วมกองทัพเรือของโจโฉถูกเผานะฮะด้วยไฟแล้วก็ลมตะวันออกเนี่ยมันพัดไปทางเรือโจโฉมันเปลี่ยนลมมันเปลี่ยนทิศแล้วครับก็เลยทำให้โจโฉนั้นแตกทัพเรือทีนี้พอแตกทัพเรือเสร็จปุ๊บเนี่ยโจโฉจะต้องถอยร่นโซซัดโซเซเพื่อจะกลับไปที่หูโตให้จงได้นะครับยังไงก็ต้องถอยไปตั้งมั่นเอาไว้เสียก่อนนะครับถอยไปถอยมานะฮะคนนับร้อยหมื่นเนี่ยโดนทั้งเผาโดนทั้งโจมตีจนพ่ายแพ้ในระหว่างทางถอยทัพกลับไปเนี่ยก็ไปเจอดักซุ่มอะไรต่างๆทั้งจูล่งนะฮะเตียวหุยและกวนอูเนี่ยแต่สุดท้ายโจโฉพาคนกลับไปไม่ถึงร้อยนะฮะเป็นหลักสิบท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเป็นคนที่แพ้ไม่เป็นหรือว่าทำอะไรพลาดบ้างแล้วก็ รู้สึกสะท้อนใจเสียอกเสียใจจนตีอกชกตัวเนี่ย คิดว่าจะเป็นผู้นำแบบโจโฉได้ไหมครับจะกลับมาเป็นใหญ่ได้ไหมเพราะกลับไปเนี่ยโจโฉก็ไปตั้งตัวใหม่นะฮะแล้วก็สามารถขยายอิทธิพลต่อไปได้เติบโตไปเป็นวุยกงไปเป็นวุยอ๋องนะฮะคือเรียกว่ารากฐานก็ยังมั่นคงยังไปรบที่ฮันตงเสียด้วยนะฮะ ถ้าเป็นคนที่แพ้ทีเดียวเท่านั้นน่ะใจมันห่อเหี่ยวมันไม่ไหวมันมันไม่มีเขาเรียกว่า resilience นะภาษาอังกฤษเนี่ย R E S I L I E N C E นะฮะ resilience นะก็คือความสามารถในการฟื้นตัวขึ้นมามันไม่มีเป็นผู้นำไม่ได้นะครับเป็นผู้นำไม่ได้แต่โจโฉเนี่ยมีนะฮะเปราะบางก็ต่ำการฟื้นตัว resilience ก็ดีนี่แหละครับคือเป็นอะไรฮะเป็นรหัสข้อที่สามรหัสความสำเร็จของโจโฉที่เราถอดกันมาว่าไม่ถอดใจแม้พ่ายแพ้วันข้างหน้ายังมีอยู่แล้วหลังจากนั้นเป็นไงครับก็ยังไปเจอกับเจ้าม้าเฉียวนะฮะเป็นไงฮะต้องตัดหนวดหนีนะฮะหลายคนบอกมันตลกนะตัดหนวดหนีตัดหนวดยังดีกว่าโดนตัดหัวฮะถูกไหมครับตัดหนวดทิ้งก็ดีกว่าหัวโดนตัดโจโฉนั้นถูกเหยียดหยามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเป็นคนที่ขี้อายเสียมากเนี่ยเป็นผู้ปกครองไม่ได้นะครับหมายถึงว่าถ้าอายต่อการพ่ายแพ้อายต่อการที่ตนเองจะต้องต่อสู้ แล้วก็หลบหนีอะไรต่างๆเนี่ยเป็นใหญ่ไม่ได้นะครับซูมาอี้เองก็คล้ายๆกันนะฮะขงเบ้งเนี่ยพูดเพิ่มไปนิดนึงแล้วกันขงเบ้งส่งเสื้อผ้าสีชมพูชุดผู้หญิงไปให้ใส่เนี่ยใส่นะครับเพราะอะไรฮะเพราะรู้ว่าจะให้แสดงให้เห็นว่ามายั่วโมโหเนี่ยทำอะไรไม่ได้หรอกอย่าคิดว่าทำแบบนี้แล้วยั่วโมโหได้เพราะฉะนั้นเกมเนี่ยมันเป็นเกมของคนที่ใจใจเด็ดใจแข็งนะฮะคนจะเป็นใหญ่ได้เนี่ยมันใจมันต้องห้าวหาญมันต้องกล้าตัดสินใจการไปฟังคำพูดของคนอื่นมาเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดีละเราก็ต้องรับฟังมาแต่เราก็ต้องพิจารณาด้วยนะฮะถึงแม้จะมีสองหูแต่หนึ่งสมองจะต้องปราดเปรื่องนะครับปลอดโปร่งสามารถคิดวิเคราะห์ให้จงได้นะเพราะฉะนั้นเอาล่ะเรามาพูดรหัสข้อที่สามสรุปจบก็คือว่าโจโฉไม่ถอดใจฮะแม้พ่ายแพ้อย่างหนักหน่วงหลายครั้งหลายคราแต่สุดท้ายก็ฟื้นตัวกลับมาเรียกว่าเป็นใหญ่ได้อีกหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นคนเป็นใหญ่ในชีวิตมันจะต้องฟันฝ่ามาทั้งแพ้ทั้งชนะแต่สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะประคับประคองไปได้เหมือนกับทฤษฎีเกมนะเกมทฤษฎีเกมในลักษณะของ Infinite Game เนี่ยก็คือเกมที่เล่นไปเรื่อยๆนะครับความสำคัญก็คือว่าเราจะต้องอยู่ในเกมต้อง survive และออกจากเกมเป็นคนสุดท้ายคือแพ้บ้างชนะบ้างไม่เป็นไรแต่อย่าหมดทรัพยากรอย่าหมดใจมันไปต่อได้ด้วยใจด้วยทรัพยากรประคับประคองให้จงดีนะครับก็นึกถึงวอร์เรน บัฟเฟตต์เหมือนกันฮะถ้าเป็นสายการเงินก็วอร์เรน บัฟเฟตต์เขาบอกว่าอย่าเอาไข่ไก่เนี่ยไปไว้ในตะกร้าใบเดียวมันก็ต้องแยกกันบ้างนะฮะเพราะนั้นเรื่องของการบริหารจัดการความเสี่ยงเนี่ยอันนี้ก็สำคัญโจโฉนี่ก็ไม่ได้พ่ายแพ้จนกระทั่งหมดรูปนะครับเพราะว่าซุนฮกเองก็ยังอยู่ที่ฮูโตพ่ายแพ้ที่ศึกที่ผาแดงกลับไปฮูโตไม่มีปัญหาซุนฮกยังดูแลให้อยู่ เพราะนั้นมันก็ต้องมีแผนเผชิญเหตุมีแผน retreat การถอยกลับไปตั้งหลักแล้วก็พยายามนะฮะที่จะก้าวต่อไปอันนี้ผมว่ามันเป็นจุดที่สำคัญเป็นอย่างมากเลยทีเดียวฮะความสามารถในการฟื้นตัวและหัวใจที่กล้าแกร่งดังหัวใจเสริมใยเหล็กเลยทีเดียว เอาอีกสักข้อหนึ่งก็แล้วกันนะครับอ่ะเดี๋ยวลองคิดดูอีกสักข้อหนึ่งว่ารหัสข้อที่สี่ผมว่าสำคัญมากเลยทีเดียวสำหรับผู้ที่เป็นผู้นำเป็นนักปกครองก็คือการทำให้คนจับทางไม่ถูกครับอันนี้มันล้ำลึกมากนะครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังครับโจโฉก็มีความใกล้เคียงกับสุมาอี้แต่เหนือกว่านะคือถ้าสุมาอี้อยู่ในยุคของโจโฉเนี่ยผมว่ากินไม่ลงแต่พอดีโจโฉได้ลาโลกไปแล้วแล้วสุมาอี้ก็ขึ้นมาครองอำนาจพังอาจนะฮะหลังจากที่สิ้นจักรพรรดิโจยอยเราสังเกตดูว่าสาม generation เนี่ยโจโฉโจผีโจยอยเนี่ยสุมาอี้ทำอะไรไม่ได้นะครับหลังจากนั้นถึงจะเริ่มนะครับที่จะ ทำอะไรขยับคล่องตัวขึ้นแต่ในยุคโจโฉเนี่ยสุมาอี้ก็เทียบไม่ได้หรอกครับผมว่าถ้าอายุเท่ากันปอนต่อปอนก็ยังสู้โจโฉไม่ได้แต่เอาล่ะมันเป็นเวลาของเขาทีนี้กลับมาที่โจโฉเรากำลังบอกว่าข้อที่สี่รหัสข้อที่สี่คือโจโฉทำให้คนจับทางโจโฉไม่ถูกครับลองนึกถึงตอนที่ละเมอฆ่าคนโรคละเมอฆ่าคนโจโฉต้องการแสดงให้เห็นว่าอย่ามาใกล้ตัวเองในเวลาที่ตนเองนั้นกำลังหลับอยู่นี่เป็นการเชือดไก่ให้ลิงดูนะครับแม้ว่าลูกน้องโจโฉจะเอาผ้านะครับจะเอาผ้ามาห่มให้ตอนที่โจโฉหลับเพราะว่ากลัวว่าหนาวด้วยความปรารถนาดีแต่โจโฉคิดว่าความปรารถนาดีตรงนั้นเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อระดับความปลอดภัยตัวเองนั้นก็เรียกว่ามีโจทย์เยอะแล้วครับลูกน้องเองก็โดนทำโทษอะไรไปเยอะก็มีความหวาดระแวงจึงแซงทำเป็นละเมอนะฮะนำกระบี่นั้นมาจัดการสังหารจนคนรับใช้นะครับของโจโฉที่เอาผ้ามาห่มด้วยความปรารถนาดีด้วยหัวใจที่อบอุ่นนั้นจะต้องลาโลกไปแบบไม่สมัครใจฮะนี่คือโรคละเมอฆ่าคนและแม้ว่าเอียวซิ่วนั้นจะรู้ทันแต่ก็ไม่สำคัญแล้วครับเพราะตอนหลังคนรู้ทันก็ถูกสังหารเหมือนกันนะครับวันสิ่งที่โจโฉ วางก็คือว่าเขาทำให้คนจับทางเขาไม่ถูกครับบางทีก็แสดงว่าเป็นคนใจดีเสียเหลือเกินนะครับปากนี่หวานนะครับดูแลให้รางวัลเป็นอย่างดีกวนอูก็เป็นคนหนึ่งที่รับรางวัลเตียวเลี้ยวนะหรือใครหลายคนก็ได้รับรางวัลแต่บางครั้งก็ดูใจร้ายเหมือนเป็นคนละคนเลยทีเดียวครับบางทีก็ดูบ้าๆบอๆบางทีก็ดูหวาดระแวงนี่โจโฉนี่เป็นคนมีหลายบุคลิกมากแต่ผมเชื่อว่าไอ้ความเป็นหลายบุคลิกเนี่ยส่วนหนึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าจิตใจนั้นจงใจที่จะทำแต่อีกส่วนหนึ่งที่สำคัญก็คือว่ามันอยู่ในสัญชาตญาณของความเป็นนักปกครองครับนักปกครองนั้นจะมีหลายหน้าจะมีลักษณะที่เปลี่ยนไปนะครับอาจจะมองเป็นในแง่แปลกก็แปลกเหมือนกันนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้เป็นคนแบบคนทั่วไปร้อยคนพันคนหมื่นคนหรือแสนคนก็จะมีสักคนหนึ่งเพราะฉะนั้นคนแบบนี้เนี่ยก็อาจจะมีลักษณะที่ไม่ได้เหมือนกับคนทั่วไปซะทีเดียวแต่ไม่ได้บอกว่าเป็นอะไรประสงค์ประสาทนั้นคนละเรื่องกันนะอันนี้ก็ต้องบอกว่า คนเนี่ยจับทางไม่ถูกการจับทางไม่ถูกด้วยการจงใจหรือไม่จงใจก็ตามนั้นเป็นพลังอำนาจอย่างมากมายเลยทีเดียวครับเพราะว่าคนเรามักจะกลัวสิ่งที่ไม่เข้าใจแล้วการที่ไม่เข้าใจผู้มีอำนาจนั้นเรียกว่าจะมีอำนาจมากเลยทีเดียวครับนี่เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะฮะเป็นรหัสข้อที่สี่ว่าทำไมโจโฉนั้นจึงประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแล้วก็ผมก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะครับในคลิปนี้วิเคราะห์ให้ฟังก็เชื่อว่าหาฟังยากนะครับหรืออาจจะไม่มีใครวิเคราะห์แบบนี้ก็อยากให้ท่านผู้ชมให้กำลังใจกันสักหน่อยนะครับถ้ามาถึงตรงนี้ถ้าชื่นชอบก็พิมพ์คอมเมนต์มาบอกชอบครับชอบค่ะอะไรก็แล้วแต่นะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งด้วยสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดนะครับแล้วถ้าผู้ชมอยากจะ รับรู้รับฟังเรื่องอะไรนะครับก็สามารถที่จะพิมพ์มาบอกในคอมเมนต์ได้ถ้ามีเวลาก็จะมาจัดความรู้แบบเต็มๆมาถอดรหัสกันตามสไตล์อาจารย์มิกนะฮะถอดรหัสสกัดกลยุทธ์ก็กลับกันมากับรายการ Samkok Insight โดยผมอาจารย์มิกซ์วันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมท่านผู้ฟังเป็นอย่างมากนะครับมีคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากพยายามจะตอบคอมเมนต์แต่ว่าต้องขออภัยจริงๆฮะบางทีก็ติดงานแต่ว่าจะพยายามตอบให้มากที่สุดแต่ผมอ่านนะครับทุกคอมเมนต์ชื่นอกชื่นใจขอบคุณและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ทุกท่านมาพิมพ์คอมเมนต์มากดไลค์อะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ทุกผู้ชมมีความสุขมากๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับอากาศมันเปลี่ยนแปลงเยอะจริงๆนะครับฝุ่นเองก็พอสมควรอย่าลืมดูแลตัวเองนะครับดังที่สุมาอี้เคยกล่าวใช่ไหมครับถ้าท่านยังมีชีวิตอยู่สุขภาพแข็งแรงนี่คือชัยชนะอันยิ่งใหญ่ขอให้ชัยชนะอันยิ่งใหญ่จงบังเกิดแก่ท่านแล้วพบกันในคลิปต่อไปสำหรับในวันนี้ต้องบอกว่าใจเจียนขอบคุณสวัสดีครับ